ไม้ต้นโพรากต้นโพยึดกำแพงไว้ ก็เลยบ่พังครับ สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ พบกับพ่อแม่คูก้าพาแซ่บอีกเช่นเก่าเช่นเดิมนะครับ วันนี้พามาเที่ยววัดร้างอีกวัดหนึ่งครับ อยู่นครนายก นั่นก็คือวัดป่ากระทุ่ม โบสถ์ร้างเก่าแก่สองร้อยกว่าปี อยู่ อำเภอเมืองนครนายก จังหวัดนครนายกนะครับ ตอนนี้พามาชม โบสถ์เก่าแก่โบสถ์ศักดิ์สิทธิ์อีกหลังหนึ่งครับ ตรงนี้ด้านหน้าก็จะมี ศาลปู่ย่า นี่ครับ ชมบรรยากาศโดยรอบ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นสถูปหรือว่าเจดีย์เก่า ต้นโพรอบไว้เลยบ่พังครับ ก็เลยไม่ผุพัง อยู่ด้านหน้าพระอุโบสถนี่ก็จะเป็น ศรีวลีครับ ส่วนดอกไม้จะอยู่ด้านทางเขานะครับอยู่ฝั่งโน้นแล้วก็ มีร้านขายกับไอ้ขายของครับของชุมชน ดอกไม้ก็ชุดละสิบบาทครับ อยู่กลางซาบัวกลาง หนองน้ำครับ โบสถ์เก่าแก่สมัยอยุธยาต้นรัตนโกสินทร์ ประมาณนี้ครับ ถ้าจำไม่ผิด เดี๋ยวพาเดินชมรอบๆกัน ก่อนจะเขาไปชมเดินในครับ โบสถ์หลังนี้มี ต้นโพ ยึดไว้ครับขึ้นเป็นกำแพง ก็เลยโบผุพัง ตอนนี้จะมีพญานาค เจ็ดเศียร ด้านในก็จะมีพระพุทธรูปอยู่สี่รูป หลังจาก ไหว้เสร็จก็เคาะระฆังได้ครับตีฆ้อง นี่ที่เขา กำลังตีกันอยู่ครับ วันนี้พามาเยี่ยมชมโบสถ์ร้าง เก่าแก่ อายุสองร้อยกว่าปีครับ โดยการดูแลของ หมู่บ้านครับของประชาชนที่อยู่ใกล้เคียง ได้ทำบันไดเอ้ยทำสะพาน ไม้ไผ่ให้ได้เดินรอบอุโบสถครับ เพราะว่ารอบข้างนี่ก็จะเป็นทุ่งไร่ทุ่งนา มีแต่ป่าเขา อืมเก่าแก่มากครับ ผู้คนก็ทยอยเข้าทยอยออกเวียนกันไปเรื่อยๆ ตอนนี้เขาไหว้เสร็จเขาก็ตีฆ้องครับ นี่ต้นไม้ต้นโพรากต้นโพยึดกำแพงไว้ ก็เลยบ่พังครับ โบสถ์ที่ไม่มีหลังคาหรือว่าโบสถ์ปกโพ <laughs> ก็ว่าได้ครับ อืม อยู่นี่ด้านหลัง ตัวนี้ก็จะมีแต่รังนก
อยู่ด้านหน้าก็จะมีพระศรีวลีนะครับ พระศรีวลีให้กราบไหว้ขอพรกันนะครับ เอาไปชมด้านในกันต่อนะครับ ภายในพระอุโบสถ ภายในโบสถ์ ตรงนี้จะมีระฆัง มีฆ้อง มีก็ว่ากันไปครับ หลังจากไหว้เสร็จก็ เคาะระฆังกันได้นะครับ ด้านในก็มีพระพุทธรูปสี่รูป ประดิษฐาน ภายในโบสถ์ ร้างแห่งนี้นะครับ เข้ามากราบไหว้ขอพรกันได้นะครับ คนประสบความสำเร็จกันหลายครับ ตามประวัติ เข้ามากราบไหว้ขอพรกันครับ เป็นวัดร้างอีกแห่งหนึ่ง ในจังหวัดนครนายกนะครับ มีมนต์เสน่ห์และมีมนต์ขลัง กำลังดังในโซเชียล ในตอนนี้ครับ เข้ามากราบไหว้ขอพรกันได้นะครับ
มีแต่รากโพธิ์ครับ ต้นไม้ อยู่ด้านหน้ามีพระศรีวลีครับ ด้านในพระพุทธรูปสี่รูป ไปถ่ายบรรยากาศให้ได้ชมกันครับต้นโพโอบรากต้นโพโอบไว้ ให้ชมบรรยากาศธรรมชาติด้านนอก มีดอกบัวแดงครับ อันนี้ก็จะเป็นนก นกขมิ้นหรือนกหยังวะนี่ มันได้ทั้งไว้ ตามต้นหญ้า เต็มเลยครับ เป็นธรรมชาติมากเลย ตั้งต้นสะเดาต้นโพ โอ้ย บันไดก็สิพัง นี่ครับทางเดิน ก็จะเป็นแบบนี้ครับ ผิวประคอพี่น้อง ประคอหน่อย <laughs> ธรรมชาติสร้างสรรค์ รังนกเต็มเลย อืมเห็ดเก่งขนาดเลยพี่น้อง นกตัวเหลืองนะ <laughs> ขอท่าดิ ที่ถอดลานจอดรถกับพวกกวางมาเนี่ยครับตัวเวียนเขาเวียนออก เพราะมันพื้นที่ พวกกวางครับคนก็เลยเข้าออกนิดนึง วัดป่ากระทุ่มโบสถ์เก่าอายุสองร้อยกว่าปี ตรงนี้เป็นลานค้าชุมชน
กระท้อนหวานๆค่ะ
อ่า อืม อืม ก็จะประมาณนี้แหละครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เราเจอกันคลิปต่อไปครับ